สวัสดีครับ พบกับรายการ How to ทองครับ รายการที่จะนำเสนอความรู้และเทคนิคดีๆสำหรับผู้เริ่มลงทุนทองคำแท่งมือใหม่นะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจมานำเสนอครับ เป็นในเรื่องของวิธีการตีเส้นแนวรับแนวต้านแบบง่ายครับ หากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วครับ ก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับกับรายการ How to ทองครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ
บอกรักแม่ด้วย ทองคำแท่งลายสุดพิเศษ ซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้
ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านทองคำดูอย่างไรนะครับผมนะฮะถ้าหากเราการฟังการวิเคราะห์นะครับของนักลงทุนนะครับเราก็จะเห็นว่าคำว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยจะเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับจะเข้าใจว่าคำทั้งสองคำนี้ต่างมีผลอย่างมากต่อการวางแผนและการใช้กลยุทธ์ในการเทรดทองหรืออื่นๆนะไม่ว่าบิตคอยน์หรือหุ้นดังนั้นเราควรมาทำความเข้าใจในส่วนของหัวข้อนี้ครับแนวรับคืออะไรครับแนวรับตามบทนิยามก็คือว่าแนวรับคือเส้นที่ถูกลากขึ้นมาครับตรงนี้ผมแทนให้เป็นเส้นสีเขียวนะครับเนื่องจากราคานั้นนะครับมันเป็นราคาที่ตลาดคาดการณ์ว่านะครับราคามันจะไม่ผ่านลงไปอีกแล้วนะครับผมมันจึงทำให้ในส่วนของราคานะครับเกิดแรง rebound กลับทุกครั้งเมื่อราคาไป test เส้นตรงนี้นะครับแนวต้านคืออะไรครับแนวต้านเช่นกันครับแนวต้านก็คือบริเวณที่ตลาดคาดการไว้นะครับว่านะครับในส่วนของราคานะครับจะไม่ผ่านเส้นดังกล่าวขึ้นไปอีกแล้วนะครับผมฉะนั้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนครับไป test test บริเวณแนวต้านเนี่ยมันมักจะถูกปรับตัวหรือโดนแรงเทขายลงมาก่อนนะครับผมนี่ก็คือคำนิยามของแนวต้านนะครับแนวรับแนวต้านก็นั่นแหละฮะ ก็มีความหมายนะครับต่างกันนะครับผมพอเราพอจะรู้แล้วนะครับ ในส่วนของประเภทของแนวต้านนะครับมันก็จะมีสองรูปแบบนะครับประเภทแรกนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของเส้นนะครับแนวรับตามแบบเส้นตรงหรือ horizontal นะครับเช่นนะครับเส้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญเห็นไหมครับ มันก็จะถูกนะครับ ขีดไว้นะครับจากบริเวณนะครับจุดยอดของเส้นขาลงเห็นไหมครับเส้นแท่งเทียนตรงนี้นะครับหลายๆยอดมานะครับที่มันเทสบ่อยๆเนี่ยเราสามารถตีเป็นเส้นแนวรับได้นะครับเช่น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญเห็นไหมครับ เราสามารถกำหนดเส้นดังกล่าวมาเป็นเส้นแนวรับได้แนวต้านเช่นกันครับนี่เราสามารถ mark ไว้เลยครับเนี่ยบริเวณจุดยอดที่ราคาเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมักมันจะตบลงบ่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราสามารถเส้นตีเส้นเป็นเส้นแนวต้านได้นะครับผมนะ ก็ ตีบริเวณที่ราคามันอยู่ใกล้ราคาปัจจุบันนะครับผมนะครับนอกจากนี้นะครับเส้นแนวรับแนวต้านนะครับที่เราตีเป็นสเกลเป็นเส้นเป็นเส้นตรงนี้สีเขียวกับสีแดงเนี่ยมันมีอีกประเภทหนึ่งด้วยนะครับในส่วนของเส้นแนวต้านที่เกิดจากเส้นความชันของกราฟนะครับซึ่งเส้นความชันของกราฟเนี่ยมันก็จะมีทั้งเส้นนะครับ เส้นทั้งในแนวนะครับ sideway up นะครับผมนะครับนี่เดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นเทรน เป็นแนวรับแนวต้านขาขึ้นได้ แล้วมันก็ตรงนี้มันก็สามารถเป็นแนวรับแนวต้านขาลงได้ ตรงนี้ก็คือแนวรับแนวต้าน horizontal ได้เห็นไหมครับ ภาพรวมใหญ่ๆเราก็จะสามารถ มีแนวรับได้ทั้งสองประเภทเลยนะครับ พิจารณาตรงจุดนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ดูจาก trend line ก็ได้นะครับผม ตรงนี้เป็นเส้น middle range middle range ครับเห็นไหมเส้นสีฟ้าตรงกลางนะครับ ตรงนี้บริเวณเส้นแนวรับครับเห็นไหมฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งไป test จุดตรงจุดนี้ครับมักมักจะมีการกลับตัวของราคา ตรงนี้ก็สามารถเป็นจุดแนวรับแนวต้านได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไป test เส้นบริเวณแนวต้านตรงบริเวณ trend line ขาลงเห็นไหมฮะ มันก็สามารถทำเป็นที่หน้าที่เป็นแนวต้านได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นใกล้ๆเคียงกับ horizontal เนาะนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้ประมาณนี้ วิธีการตีเส้นก็มีทั้ง สอง รูปแบบนะครับผมตีทั้งเส้น horizontal ตรงแบบนี้นะครับผมหรือตีแบบ แนว trend line ก็ได้นะครับผมนะอันนี้ก็จะมี สอง รูปแบบ แต่ก่อนที่จะมาตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ เราต้องมาดูกันก่อนว่าภาพรวมตลาดใหญ่มันเป็นเทรนขาอะไรนะครับ ปัจจุบันมันเราก็จะเห็นว่าในส่วนของ time frame day เห็นไหมฮะเราปรับตรงนี้เรายังเห็นว่าในส่วนของภาพรวมตรงนี้มันเป็นเทรนขาลงนะ มันก็ทำให้เรารู้ว่านะครับการลงทุนนะครับไม่ควรจะถือ buy ไว้นานนะครับผมก็คงเป็นการ buy ได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับเราจะถือ buy เยอะๆได้ก็ต่อเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม นะฮะมันก็สามารถนะครับเอามาดูกรอบการลงทุนของเราได้ก่อนนะครับผมนะตรงนี้เราเข้าใจแล้วนะครับว่าหลักการดูนะครับตีเส้นแนวรับแนวต้านนะมันตีอย่างไรนะครับผมซึ่งสรุปแล้วหลักๆก็คือเราดูบริเวณจุดยอดของแท่งเทียนนะครับผมนะซึ่งนอกจากนี้นะครับเส้นแนวต้านแนวรับเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นเส้นสถานะแนวรับได้ด้วยเช่นกันนะครับ เช่นกรณีอะไรเช่นบริเวณนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นเส้นแนวต้านครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนตรงนี้มันเบรกเส้นแนวต้านลงไปเห็นไหมฮะตัวนี้มันสามารถกลับเป็นเส้นแนวรับได้ในอนาคตเลยเห็นไหมฮะเบรกขึ้นไปแล้วครับราคาแท่งเทียนก็จะปรับขึ้นไปนะครับผมนะและตรงนี้ก็กลายเป็นแนวรับแทนเห็นไหมฮะก็รับอยู่แล้วก็เป็นทำในที่เป็นแนวรับไป เช่นเดียวกันครับฝั่ง sell นะครับผมเห็นไหมฮะมันเบรกลงไปครับตรง ลงไปกรอบล่างเนี่ยเห็นไหมฮะ พอมันเบรกปุ๊บเห็นไหมครับ จากสถานะที่เราควรจะต้อง buy เราก็ควรจะต้อง sell นะครับผมเห็นไหมฮะ sell เพื่อไปรอ buy ข้างล่าง ฉะนั้นเส้นแนวต้านแนวรับแนวต้านมันสามารถเปลี่ยนได้ครับผมนะฮะจากเส้นแนวต้านนะครับผมถ้าเบรกขึ้นไปครับมันจะกลายเป็นเส้นแนวรับ ส่วนเส้นแนวรับถ้ามัน เบรกลงไปครับเส้นที่ผ่านมาในในอดีตมันก็จะเป็นเส้นแนวต้านเห็นไหมฮะฉะนั้นก็จะประมาณนี้ในส่วนของเส้นแนวรับแนวต้านนะครับผมประโยชน์ของการรู้เรื่องเส้นแนวรับแนวต้านครับก็สามารถใช้หาจุดในการเปิดเข้า buy หรือ sell ได้อย่างง่ายๆเพียงแค่ดูว่าราคาใกล้สู่เส้นแนวรับแนวต้านมากน้อยเพียงใดนะครับแต่อาจจะใช้กับคู่มือเอ่อในส่วนของ indicator ตัวอื่นๆด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังช่วยให้มองเห็นกรอบราคาของการวิ่งได้ข้อดีนะครับ ประการต่อมาก็คือช่วยให้เรามองเห็นกรอบราคาการวิ่งอย่างได้อย่างชัดเจนครับ ตรงนี้ก็สรุปแล้วสั้นๆ ห้า นาทีนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังนะครับก็คงเข้าใจในส่วนของเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้ในส่วนของวางแผนการลงทุนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ